สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีสาระนะครับความรู้ดีๆนะครับผมมาฝาก พี่ๆนะครับแฟนเพจเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาดูวิธีการคัด เพศน้องห่านนะครับผม ก็มาชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวิธีการคัดนะครับผมเราจะดูที่ การปลิ้นดูนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมียนะครับ โดยที่เพศเมียนะครับก็ จะเป็นเพศที่ มีท่อรังไข่นะครับของเขานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับผม อันนี้คือเพศเมียนะครับผม ถ้าตัวไหนเป็นเพศผู้นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลิ้นให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเพศเมียนะครับ เป็นเพศเมียตัวที่สามแล้วนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ก็มีเพศเมียหลายตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเพศผู้นะครับ เพศผู้ก็จะมี ติ่งเดือยนะครับ อวัยวะอวัยวะนะครับของเพศผู้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เวลาเราปลิ้นออกมาก็จะเป็นติ่งแบบนี้นะครับ ซึ่ง กรณีนี้นะครับก็สามารถดูในเป็ดได้นะครับ เพราะว่าเป็ดนะครับก็จะมี ติ่งเดือยนะครับ ในการผสมพันธุ์นะครับ ออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งดูได้ง่ายนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ ระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะครับผม เพศผู้ก็คือ จะมีติ่งเดือยผสมนะครับ ยื่นออกมาเวลาที่เราปลิ้นดูนะครับ เช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็เป็นเพศเมีย เพศเมียก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ รูนะครับสำหรับ เป็นท่อวางไข่ของเขานะครับ ท่อรังไข่ของเขานะครับผม ส่วนเพศผู้นะครับ ก็จะมีเดือยผสมนะครับผม เช่นตัวนี้นะครับผม เช่นตัวนี้ก็จะเป็นเพศผู้นะครับ สังเกตที่ติ่งเดือยนะครับ บริเวณ ด้านล่างนะครับผม นี่เลยครับ ก็จะมีติ่งเดือยแบบนี้นะครับ ถ้ามีติ่งเดือยแบบนี้ก็คือเป็นเพศผู้นะครับ เป็ดก็เหมือนกันนะครับผม ถ้าเราปลิ้นดูแล้วนะครับ มีติ่งเดือยแบบนี้ก็จะเป็นเพศผู้นะครับผม ซึ่งระยะในในการเช็คเพศนะครับ เราก็ดูที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ ก็จะ ง่ายต่อการสังเกตนะครับ ถ้าเล็กเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่ เชี่ยวชาญนะครับ ก็อาจจะทำให้คัดเพศผิดพลาดได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับ เพศเมียก็คือ จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เวลาที่เราปลิ้นออกมานะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปปลิ้นดูนะครับ เราไม่ได้ปลิ้นแบบใช้แรงนะครับในการดัน แล้วก็แค่จับให้ถูกวิธีนะครับ เราทำเบาๆนะครับ น้องก็สามารถดูเพศได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะมีติ่งเดือยผสมนะครับ เป็ดลูกเป็ดอะไรเงี้ยก็อายุประมาณนี้นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเหมือนกันนะครับ พี่ๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ดูลักษณะการจับนะครับผมว่าทางผมนะครับได้ทำการจับแบบไหนนะครับ การสอดนิ้วนะครับผมการปลิ้นนะครับ การดันนะครับ ใช้นิ้วในการดันแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกท่านที่รับชมวิดีโอของผมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับถ้ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ต้องขอให้พี่ๆนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ในการเรียนรู้สำหรับคนที่ชื่นชอบและเลี้ยงห่านครับ ขอบคุณครับ